คนใต้เนาะแม่เผลออยู่ แล้วกินอะไรเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยวสองที่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีแกงใต้น่าอร่อย เจ้าของร้านน่าอร่อย
มาครับเดี๋ยวผมจะพามากินแกงใต้ครับผมเอากะเพราเป็ดใส่ไก่ไม่ใส่เผ็ดครับ สวัสดีครับวันนี้พวกผมจะพามาแกงใต้เพื่อนๆ FC ถ้าใครผ่านขับรถผ่านมานะครับก็แวะมาได้ครับอยู่ที่ไหนเพื่อน
หัวซา
บอกหัวซา
หัวว่า
แปลว่า
ไม่หัวซาเลย
บอกหัวซาก่อนที่จะไปรีวิวผมว่าให้เจ๊หาคนไปฉีดยาหน้าบ้านก่อนแล้วเริ่มโลกกันหน้าร้านจ้างผมก่อนก็ได้ตอนนี้ผมทำไม่ได้หมดครับนี่ครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในร้านครับ พื้นที่จอดรถเรานี่มีมากมายเพื่อน FC คือโอ้โหเข้ามาไม่มีติดผมรับประกันเลย จอดรถได้เป็นพันคันครับโอ้แม็กช่วยกูพูดหน่อยก็ได้นะยิ้มอย่างเดียวเลยโอ้เ
ห็นสาวไม่ได้ครับเดี๋ยวจะพามาดูเมนูอาหารนะครับคนใต้ครับคนใต้ ตัวเอง สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย คนใต้เนาะแม่เผลออยู่ ดอกไม้ แล้วกินอะไรเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยวสองที่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีแกงใต้
ไตปลาค่ะ
พะโล้ มีไข่ผมก็มี
ดองนะคะมีไข่
มีไข่
ค่ะไตปลาค่ะ
แกงไตปลาครับผม
หมดแล้วเหรออันนู้นอะไรอีกครับ
แล้วก็นี่เป็นน้ำยาขนมจีน
โอ้น้ำยาขนมจีนน่ากินนะครับนี่ครับ น้ำยาอะไรครับกะทิ น่าอร่อย เจ้าของร้านน่าอร่อยหลักๆก็จะเป็นแกงใต้
มาครับเดี๋ยวผมจะพามากินแกงใต้ โอ้ โหเพื่อน FC คือแบบกับข้าวนี่สดมากผักผมบอกเลยสดสดสด
ผักสดน้ำพริกกะปิรสเด็ดกะปิใต้นะครับคนใต้เขาเรียกเคยกะปิ
เคย ภาษาไทย
เคยกินเปล่า
นี่ครับเพื่อน FC คือของร้านเขาคือสดมากเจ้าของร้านก็สวยครับ
ตัวเอง ก็ได้เวลาเป็นอันสมควรแล้วลุย
นี่ครับเพื่อนๆ FC อันนี้เขาเรียกอะไรนะแม็ก
อะไรวะแปะซะ
มึงก็มั่วเอาดีๆเอาดีๆนี่ครับเพื่อนๆ FC ชูชีปลาทู
แกงกะทิ ชูชี
มีความมันของกะทิมากเพื่อนๆ FC คือแบบ โอ้โห นัวบ้านัวบ้ากับข้าวรสจัดจ้านมากครับผมบอกเลยคนใต้ทำเนี่ย
ผัดหอยแครงหอยแมลงภู่
พูดมั่วซะสู
ผัดกะเพราหอยแมลงภู่นะครับ อร่อยรสเด็ดจัดจ้านครับ อาหารใต้เอาเพื่อน ไม่มีกระดูกรับรองไม่เพราะว่าอื่นมันไม่มีฟัน
นี่ครับเพื่อนๆ FC นะต้มจืดผักดองครับ
สุดยอดเลย
นัวบ้านัวบ้าต้มจืดนี่คือแบบ
อร่อยจังวู้
นี่ครับเพื่อนๆ FC นี่ก็คือเครื่องเคียงนะครับของทางใต้ประเพณีของเขาเลยคือ ผักคณีเขาจะเอามาให้กับน้ำพริกกะปิครับเพื่อนๆ FC
ผักจะเยอะผักจะหลายอย่าง
ก็คือแบบสดมากผักเขาสดมาก
ครับ ผักจะหลายอย่างก็จะมีน้ำพริก มีถั่วมีแตง
นี่ครับเพื่อนๆ FC โอ้โหน้ำพริกกะปินี่คือข้นมากครับ นี่ครับราดเข้าไปครับ ดูสีครับจัดจ้านจี๊ดจ๊าดโดนใจ ลอยลอยยังงูครับพี่เบ้าลอยครับนี่ครับเพื่อนๆ FC ขนมจีนน้ำยากะทิ ดูเส้นครับเส้นเขาจะนุ่มครับ เส้นนุ่มมากครับเพื่อนๆ FC
ยังไม่ได้กินเลยมึงจะรู้ได้ไง เป็นไงเพื่อน
สุดยอดเลยแบบนุ่มชุ่มลิ้นมากเพื่อนๆ FC คือแบบรสชาติคือแบบไม่ต้องแอบมองเลยนะ ว่ามานี่เดี๋ยวได้กินข้าวต้มโรงพยาบาลแน่เดี๋ยวคนแก่ตีกูดูทรงแล้วเนี่ย
ระหว่างกินนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกเจ้าของร้านนะครับเป็นเจ้าของร้านเป็นสาวโสดด้วยครับได้ยินข่าวว่าโสดด้วยเดี๋ยวจะให้เขามานั่งคุยกับเรานะครับ ตัวเอง
ตัวเอง
ร้านนะคะเปิด8 โมงเช้าค่ะปิดบ่าย 3นะคะ พิกัดนะคะอยู่เส้นโคกขวางค่ะ โคกขวางศรีมโหสถ
โคกขวางอำเภอศรีมโหสถนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
หมู่บ้านเกาะสมอค่ะ
หมู่บ้านเกาะสมอถ้าใครนะครับมีโอกาสนะครับผ่านไปผ่านมานะครับเชิญแวะชิมอาหารรสเด็ดได้นะครับครับเจ้าของร้านสวยแล้วก็นิสัยดีน่ารักครับดูแลดีบริการดีนะครับ ไม่มีผิดหวังครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามกินดีหนีเที่ยวนะครับผมขอลาไปก่อนนัวบอนัวบอผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ